เคยได้ยินเสียงม้าควบในความมืดไหมครับ ไม่ใช่เสียงม้าธรรมดา เสียงม้าที่ดังใกล้เข้ามา พร้อมกับความตาย วันนี้ผมจะเล่าเรื่องดูลาฮาน อัศวินไร้หัวแห่งตำนานไอริช เรื่องที่แม้แต่คนเฒ่าคนแก่ใน Ireland เองยังไม่อยากพูดถึง ภาพที่คนส่วนใหญ่เล่าขานคือ ชายร่างสูงใหญ่ สวมชุดดำสนิท ขี่ม้าสีดำทะมึน แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือ เขาไม่มีหัว มือข้างหนึ่งของเขาถือศีรษะตัวเอง ศีรษะที่ซีดขาวเหมือนคนตาย ดวงตาเบิกโพลงราวกับเห็นอะไรบางอย่างที่น่าสะพรึงกลัว และปากที่แสยะยิ้มอย่างน่าสะอิดสะเอียน ว่ากันว่าเมื่อดูลาฮานหยุดม้า นั่นหมายความว่า ความตายกำลังมาเยือนใครบางคนในบริเวณนั้น บางคนบอกว่าเขาจะตะโกนชื่อของคนที่กำลังจะตาย ชื่อนั้นจะดังก้องกังวานไปทั่วทั้งหมู่บ้าน จนกว่าชีวิตจะหาไม่ แล้วทำไมถึงไร้หัว ตำนานเล่าว่าเขาถูกตัดหัวในการต่อสู้เมื่อนานมาแล้ว และถูกสาปให้ต้องออกตามหาหัวของตัวเองไปตลอดกาล กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความตายที่น่าหวาดกลัว เรื่องเล่านี้ไม่ได้มีแค่ในตำรา ผมเคยคุยกับชายชราคนหนึ่งที่อ้างว่าเคยเห็นดูลาฮานกับตาตัวเอง คืนนั้นฟ้ามืดสนิท ผมได้ยินเสียงม้าควบใกล้เข้ามา ตอนแรกคิดว่าเป็นม้าของเพื่อนบ้าน แต่เสียงมันดัง ดังจนผิดปกติ แล้วผมก็เห็นร่างสีดำขี่ม้า แต่ไม่มีหัว แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ผมถาม หลังจากนั้นวันรุ่งขึ้น เพื่อนบ้านของผมก็ตาย ตายอย่างไม่มีสาเหตุ เหมือนหัวใจวายเฉียบพลัน ชายชราเงียบไป ก่อนจะพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ตั้งแต่วันนั้นผมไม่เคยออกจากบ้านตอนกลางคืนอีกเลย ผมไม่รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่สิ่งที่ผมรู้คือ ถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงม้าควบในความมืด จงภาวนา อย่าให้เขาหยุดม้าอยู่หน้าบ้านคุณ เพราะนั่นอาจเป็นเสียงสุดท้ายที่คุณจะได้ยิน เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมครับ หรือเคยเจออะไรที่น่ากลัวกว่านี้ เล่าให้ฟังหน่อยนะครับ อยากฟัง ถ้าชอบเรื่องผีๆ แบบนี้ อย่าลืมติดตามหลอนติดหูนะครับ เพราะเรื่องต่อไปอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับไปอีกหลายคืน